สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาธารณสุขสร้างสุข ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยดิฉันฤดีรัตน์มหาบุญปีติ
กับผมทศพล บุตรมีครับ
จากคณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เป็นผู้รับหน้าที่ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นสารเคมีทางการเกษตร หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยค่ะ ค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องการใช้สารเคมีทางการเกษตร จะถูกนำมาพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ สารบางชนิดก็มีแนวโน้มที่จะถูกยกเลิกไม่ให้มีการนำมาใช้ในการเกษตร แต่ด้วยวิถีชีวิตการทำเกษตรค่ะ ซึ่งต้องเผชิญปัญหาเกี่ยวกับศัตรูพืช จึงจำเป็นต้องใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเพื่อป้องกันผลผลิตไม่ให้เสียหาย ประกอบกับผู้บริโภคส่วนใหญ่ต้องการผลผลิตที่มีลักษณะสวยงาม ไม่มีร่องรอยการถูกทำลายจากศัตรูพืช และเกษตรกรค่ะ มีความประสงค์ที่จะจำหน่ายผลิตผลให้ได้ในราคาสูง สารกำจัดศัตรูพืชจึงถูกนำมาใช้เพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าวค่ะ อาจารย์คะ เมื่อเราต้องใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช สิ่งที่เราควรทราบอันดับแรกคืออะไรคะ
ครับสำหรับสิ่งที่เราควรทราบเป็นอันดับแรกก่อนที่จะใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับก็คือความเป็นพิษของสารเคมีนะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่มีสารเคมีตัวไหนนะครับที่ปลอดภัยต่อผู้ใช้นะครับสารทุกตัวมีพิษในระดับที่แตกต่างกันไปนะครับบางตัวอาจจะมีพิษน้อยบางตัวอาจจะมีพิษปานกลางหรือบางตัวอาจจะมีพิษที่ร้ายแรงหรือร้ายแรงมากนะครับซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับหากพบว่าเป็นสารที่สารเคมีที่มีพิษร้ายแรงนะครับ
ท่านผู้ฟังคะ การใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช เป็นเรื่องที่เราพบเห็นได้บ่อยๆนะคะ อยู่แล้วในกลุ่มเกษตรกรนะคะ ท่านทราบหรือไม่คะว่าสารเคมีทางการเกษตร และสารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่เราใช้อะค่ะ จะเข้าสู่ร่างกายได้อย่างไรบ้างอะคะ
ครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างในขั้นตอนของการเตรียมดินนะครับในขั้นตอนนี้นะครับจะมีการหว่านปุ๋ยโดยใช้มือนะครับหากท่านเกษตรกรไม่ใช้ถุงมือก็มีโอกาสที่สารเคมีจะถูกดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังได้นะครับแล้วก็อาจทำให้เกิดการระคายเคืองที่ผิวหนังได้นะครับหรือในขั้นตอนของการผสมสารกำจัดศัตรูพืชนะครับเกษตรกรจะมีการตวงสารเคมีนะครับหรือว่าการผสมลงในถังฉีดพ่นนะครับซึ่งขั้นตอนนี้มีโอกาสที่จะสัมผัสกับสารเคมีทางผิวหนังได้นะครับ
ค่ะ กรณีการฉีดพ่นยากำจัดวัชพืช ยาป้องกันและกำจัดเชื้อรานะคะ ในขั้นตอนของการฉีดพ่นนะคะ ก็จะมีละอองของสารเคมีในอากาศ ซึ่งก็จะเคลื่อนที่ตามทิศทางลม หากเกษตรกรนะคะฉีดพ่นใต้ลมก็มีโอกาสที่ยาฉีดพ่นนั้นจะพัดมาสัมผัสที่ผิวหนังหรือเข้าสู่ทางเดินหายใจได้นะคะ ทั้งนี้ก็จะต้องมีการสวมถุงมือป้องกันหรือใส่หน้ากากป้องกันสารเคมีในขณะฉีดพ่นด้วยค่ะ
ครับอาจารย์แล้วการสัมผัสสารเคมีจะเกิดอันตรายอย่างไรได้บ้างครับ
ขอยกตัวอย่างนะคะ ในกรณีสัมผัสสารกลุ่มยาฆ่าหญ้านะคะ ที่เราเอ่อเคยได้ยินนะคะ สารพาราควอตนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่ายังมีการถกเถียงเกี่ยวกับการแบนสารตัวนี้นะคะ มันน่าสนใจในตรงประเด็นความเป็นพิษของสารนี้ค่ะ ว่ามันก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายของผู้ใช้อย่างไรอะค่ะอาจารย์
อ๋อครับสำหรับสารพาราควอตนะครับเป็นสารเคมีที่เป็นพิษนะครับที่ออกฤทธิ์เร็วนะครับทำให้วัชพืชแห้งเหี่ยวและตายได้ภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับสำหรับอันตรายต่อสุขภาพของผู้ใช้นะครับก็อาจจะทำให้ผิวหนังเป็นแผลพุพองนะครับหากสัมผัสที่ตานะครับก็ทำให้ตาบวมตาแดงหรือตาอักเสบได้ แล้วก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้นะครับเมื่อสูดดมหรือได้รับสัมผัสทางสัมผัสเข้าสู่ร่างกายนะครับหรืออาจจะก่อให้เกิดการปวดท้องอย่างรุนแรงอาเจียนท้องเสียนะครับแล้วก็บางรายนะครับก็อาจจะมีอาการถ่ายมีเลือดปนความดันโลหิตต่ำหายใจไม่สะดวกแล้วก็สารเคมีตัวนี้นะครับก็อาจจะไปทำลายสมองนะครับซึ่งผลอาจจะส่งผลต่อเด็กและหญิงตั้งครรภ์นะครับแล้วจนถึงทำให้เสียชีวิตได้นะครับหากได้รับเพียง หนึ่งถึงสอง ช้อนนะครับซึ่งอาการที่เกิดขึ้นนะครับก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณของสารพิษที่เข้าสู่ร่างกายครับทุกท่านครับหากเรายังจำเป็นต้องใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับโดยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือเลิกใช้ได้นะครับเราจะทราบวิธีการปฏิบัติตัวขณะใช้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยโดยจะมีวิธีการดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องอ่านฉลากสารเคมีที่เราใช้ค่ะ ซึ่งจะมีแถบสีและสัญลักษณ์ภาพบอกข้อมูลความเป็นพิษของสารเคมี เช่น สัญลักษณ์เครื่องหมายหัวกะโหลกกับกระดูกไขว้ จะมาพร้อมกับข้อความพิษร้ายแรงมากนะคะ หรือเครื่องหมายกากบาทพร้อมข้อความพิษปานกลางนะคะ นอกจากนี้เราจะเห็นนะคะในฉลากแสดงข้อความวิธีปฏิบัตินะคะในการใช้สารเคมีดังกล่าว เช่น ขณะใช้และผสมสารเคมีจะต้องใช้หน้ากากปิดจมูกและปาก ให้สวมใส่ถุงมือใส่รองเท้าบูทค่ะ
ครับนอกจากนี้ก่อนที่จะใช้ถังฉีดพ่นสารนะครับก็ควรที่จะมีการตรวจสอบการรั่วของถังนะครับขณะที่ผสมหรือการฉีดพ่นสารเคมีทุกท่านนะครับจะต้องดูแลตัวเองนะครับเช่นใส่หน้ากากปิดปิดจมูกและปากนะครับสวมสวมถุงมือและรองเท้าบูทห้ามรับประทานอาหารดื่มน้ำสูบบุหรี่หรือดื่มสุรานะครับแล้วก็ข้อควรระวังก็คือหากหัวฉีดพ่นฉีดสารนะครับ ฉีดสารพ่นอุดตันนะครับไม่ควรใช้ปากเป่าหัวฉีดนะครับให้ใช้ไม้แคะเอาสิ่งอุดตันออกนะครับแล้วก็เมื่อฉีดพ่นเสร็จนะครับควรปฏิบัติตัวอย่างไรครับอาจารย์
ค่ะ หลังจากฉีดพ่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำเสื้อผ้านะคะ แยกซักกับเสื้อผ้าปกตินะคะ ทำความสะอาดร่างกายทันที หากสารเคมีหกรดร่างกายล่ะคะ อาจารย์ต้องทำยังไงคะ
ครับเมื่อเอ่อในกรณีที่สารเคมีหกรดร่างกายนะครับก็ให้ล้างด้วยน้ำสบู่มากๆนะครับทันทีนะครับแล้วก็ในกรณีสารเคมีเข้าตานะครับก็ให้ล้างด้วยน้ำสะอาดปริมาณมากเป็นเวลาประมาณสิบนาทีครับ
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากศูนย์วิจัยและฝึกอบรมเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนวัยแรงงาน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะคะ สุดท้ายนะคะ อยากจะฝากข้อมูลนี้ให้ท่านได้นำไปใช้เพื่อให้เกิดพฤติกรรมการใช้สารเคมีที่ปลอดภัยนะคะ นอกจากตัวท่านปลอดภัยแล้วนะคะ ยังส่งผลให้คนรอบข้างปลอดภัยด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันฤดีรัตน์มหาบุญปีติค่ะ
และผมทศพลบุตรมีครับ
จากคณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ